สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดินมาเจอแพะ น่ารักมาก เดินมาเจอแพะริมคลอง สีขาวเหมือนกันเลย สะอาดสะอาดน่ารักมากเลยค่ะ โอ้ โอ้เดินเดินไปแล้ว เหมือนแพะภูเขาเลยอะ แต่ขนขาวเหมือนเหมือน โอ้นั่นนั่นนั่น น่ารักน่ารักกำลังกินไอ้นี่เลย โดดกินใบใบไม้เลย น่ารักมาก โอ้มีสามตัวโอ้ดูดิดู ดู เขาแย่งกินอ่ะ โอ้ฮัลโหล อุ้ย มีไอ้ อ้าว อุ้ยเขาเขาแปลกมากเลยอ่ะ มีหัวจุกเขาข้างบนหัวด้วย โอ้น่ารักอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะอร่อยไหม โอ้น่ารักมาก มีเขาเขาม้วนๆเหมือนหอยข้างบนหัวเลยอ่ะ โอ้ โอ้โหน่ารักจัง ดูดูเคี้ยวแงบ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  โอ้มีขนในใต้ใต้คางยาวๆสวยน่ารักมากค่ะสีขาว ขาวขาวขนขาวมากเลยอ่ะ โอ้ เพิ่งเคยเห็นขนขาวสะอาดแบบนี้นะคะเนี่ย ปกติจะแบบนั่นๆโอ้ปีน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 ต้นไม้ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวมาตรงนี้ โอ้ปีนต้นไม้ได้ด้วย โอ้นั่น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  กำลังปีนเลย โอ้ โอ้โหน้องก็มีความสามารถมากเลยปีนได้ด้วย ตัวใหญ่ใหญ่ ขนขาวเหมือน เหมือนเขาเรียกอะไรเนาะ เหมือนในเทพนิยายเลยอ่ะ ขาวน่ารักสวย โหน่ารักมากเลย โอ้ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะ อร่อยไหม อยากจะว่ายน้ำข้ามมันเหรอ นั่น มองตามไม่กระพริบเลย โหน่ารักมาก เอาดูนี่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 กำลัง กินกินกำลัง กำลังเล็มใบไม้เลย ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชม ขอบคุณมากค่ะ